อืม นี่มันคือเกมอะไรนี้ อืม เหมือนการทุบบล็อก อืม นี่มันเกม สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม Trigger Channel นะครับ เราเพิ่งไปดูชื่อช่องมา ชื่อ Trigger Channel ธรรมดานั่นแหละ โอเค เราก็ไม่มีอะไรจะพูดเลย เราแค่จะมาบอกให้ท่านผู้ชมว่า อย่าลืมไปโหลดเกม Minecraft กันนะครับ แค่เรากด แค่เรามี Minecraft แล้วเราก็กดคลิกเข้าไป เราภาพมาหน่อย แล้วก็มันก็จะเข้าสู่เกมแบบนี้ แล้วต้องเข้าแบบด้วย แล้วเพื่อนก็บอก แล้วเพื่อนก็มาพูดว่า โอ้มันดีอย่างนั้นเลยเลย แล้วมันก็อยากเล่นด้วย มันก็เลยโดนขัง <laughs> ภาคอะไรวะเนี่ย แล้วมันก็เล่น โอ้ มันสนุกจริงๆ โอเค ผมขี้เกียจพากแหละ โอเค แค่นี้แหละ ขี้เกียจพาก อย่าลืมไปโหลดเกม Minecraft กันด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย